เพลิดเพลินกับบรรยากาศร่มรื่นที่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะ
ติด ได้ในสิ่งมีชีวิตในป่าแมง
เป็นของสะสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถสะสมได้แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ
นกจอมเจ้าเล่ห์ที่ชอบแอบวางไข่ในบ้านของคนอื่นเขา
นี่ก็เป็นเท้านะคะ
ติดตามชมได้ใน
พึ่ง เท้า
นกคักคู และมาพบกับพี่ใหญ่ที่ดูภายนอกน่าเกรงขาม
นะคะ ก็เท้า
แต่แท้จริงแล้วพวกเขาก็ขี้เล่นไม่เบา
แล้วก็ดูอันแรกนะคะ
ใน โลกของผู้ก้องโลก
อันนี้เป็นของ
ตามเรื่องราวดีๆที่เราคัดสรรมาให้คุณ
Galaxy Grand หนึ่ง
ทางช่องสารคดีสัตว์น่ารู้ที่
นะ แรกแคคเกอร์เหมือนแคคเกอร์
Anywhere
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่า แม่เรา
สุดยอดภาพยนตร์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์แห่งปี
คอแคกคอแคกคอแคกคอ
การันตี
แคกแคคเกอร์นะ
ด้วยรางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมแห่งเวทีออสการ์
นี่คือห้อง ค่ะก็จะเป็น ขุ่นๆออกใสๆนะ อันนี้คือปัจจุบันที่ใช้อยู่นะคะ ดู
Horrible
อันนี้ค่ะหนาปึกๆนะคะหนามากแบบ
ของ ตัดสินวันที่จะเริ่ม
<gasps> ตอนแรกคือใช้ไปได้ยังไง อันนี้ไม่ใช่เครื่องเรานะ เป็นเครื่องแม่
ไม่ได้เป็นดั่งหวัง พวกเขาจึงต้องรวมหัวกันลักพาตัวหัวหน้า
เป็นเครื่องแม่นะเพราะเรา ใช้คนหนึ่ง
ครั้ง
ก็เป็นอันนี้นะครับ
This is
มินนี่เมาส์สภาพก็ค่อนข้างชื้นนิดนึง
ครอบครัวชาวดินที่ไม่ค่อยทำตามประเพณี
นี่ก็สภาพยังดีอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ชิมน้ำนอกเราแล้วค่ะก็
เมื่อเหตุการณ์ต่างๆบังคับจำเป็นต้องทำตามปรารถนาของพ่อก่อน
ยังสูงอยู่นะ ก็มาอันนี้นะคะ ก็
ซื้อได้แล้ววันนี้
เยี่ยมมากชุยมากนะคะ
store dot truevision
โด sorry ถลอกหมดแล้วดำด้วย ถ้ามันมืดก็ขออภัยนะ เพราะว่ามันไม่รู้จะทำไงแล้ว อันนี้นะคะก็ โอเค สภาพก็อาจจะช่วย เดี๋ยวก็ยังไงมันก็ต้องมีอีกแหละใช่ปะ โอเคได้ซื้อได้ไม่หยุดหรอก เดี๋ยวก็จะไปสั่งมาอีก เดี๋ยวก็จะไปสั่งมาอีก อย่างที่สั่งมาขายก็ คอมเมนต์นะคะ ถ้าสั่งมาขายได้ก็ก็จะสั่งมาขายนะ บ๊ายบาย และอีกอย่างนะคะอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ อย่าน้อง น้องๆนะคะ โอเคนะ คอมเมนต์ดีๆเลยด้วยนะ บาย